ครับสวัสดีครับผมคุณสองบ่าวอีสานพี่น้อง
อืม
รักถ่ายคลิปรักถ่ายคลิป
ไข่มันบ่สุก เอาไปย่างใหม่
ไข่มันประหัดแม่นบ่
บ่
ว่ามื้อนี้วันพฤหัสเด้บ่สุกเด้
ไข่มันสุก
ไข่ไม่สุก
ผมเรียกเอง
มันสุกแล้วนั่นน่ะ
โอ้โห ไข่มันต้องแข็งแข็ง
ก้อนหินเท่านั้นแหล้ว
ทั้งเลย
นำมาตัวเลยให้ท่อน พวดเบิ่งดู พวด
นี่หมกคัน หมกคันมันต้องใส่ยา ใส่ ล่าง
นะ จำจัง
ตำบักถั่ว
โอ้จำตัว
นางยอมผมให้ เล็กหน่อยหน่อย บอกว่าเหลือยอมงาม
เอา
เฮ้ยมาตัว
ตำถั่วย่างปลาเค็งใหญ่ สองหนุ่มสองมุม
มะเขือ สายพันธุ์ สายพันธุ์ลงสี
คือว่าจั่งซั้น
ผู้ใดเก่งยำได้
มันถามแม่ค้าคือว่ากรอบแท้ กรอบบ่คือว่ากรอบคักคือว่าจั่งซั้น
มะเขือสาย เขือสายพันธุ์ลงสี
น่ะ
อ๋อ ยำจนว่าเลยยังค่อย ขาดออกจากกัน
จะกินด้วยแกหรือเปล่า เรามัก ผู้เฒ่า
สายพานลงสีเนี่ย
มากินด้วยอ่อนๆมึงดู อีปูนา
ร่างกายไปเลยไป
อ้าวผู้ใดอาบน้ำบ่แม่นบ่าวอีสาน
ปูนาดองน้ำปลา อ่า ช้างจักรพันธ์ครับ
ใช่ตัวเจ้า
ไอ้บอยแล้วอาบน้ำ
ไหนก็
ไอ้บอย
บอยอุบลบ่
<laughs> บอยอุ้มพล
บ่เลย
เอาแล้ววันตอนเย็นหน่อยๆเราซื้อบ่อยไหม
เอา เอาเมื่อก่อนบอยอุบลดังขึ้นหยัง ตอนนั้นลาเมื่อก่อนดังขึ้นหยัง
แล้วต่อไปเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นบอยไหม
อยู่บ้านนี้ก็บอยหลายคน
ต่างจักรพันธ์ เฮ้ยโซเนียเนี่ยโซเนียเนี่ย อันนั้นมันก้างครับ อันนั้นมันก้าง
เอา
ลูกพี่อันนั้นมันก้าง
แคลเซียม
บ
เจ้าต้องเพิ่มแคลเซียมเพื่อไปรับน้ำหนักตัว
่ บ่ เจ้าเสื่อมหลายแล้ว
สั่นมันสิ
โอ้ยแค่เสื่อมหลายมันดีแล้ว
ย่างปวดแข้งปวดขา
<laughs> เจ้าเสื่อมหลายมันดีแล้ว
บ่ได้กินปูนไปสอบ ปูนแคลเซียม
เวลาย่างมันสิปวดแข้งปวดขาเจ้าต้องเพิ่มแคลเซียมไปหลาย
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวดอก เป็นนำเส้นนำเอ็น
กระดูก กระดูกก็บ่ค่อยหักง่ายได
ๆ
สองคนนี่เป็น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 ตาไปเปิดช่องกิน
บ่เข้า
เราเปิดซองกินเราจะกินอีกแบบหนึ่งคือมันกินแบบนี้ กินแบบนี้คนเบิ่งหลับพอดี บ่หาว
ก็รายการกินไปหลับไปเนาะ
รายการกินนี่ก้างนี่เราสิบ่เอาออก
อืม
เราสิยำไปเลย
เด้นเขาสิกินจั่งใด
อื้อหือ อื้อหือสุดยอดมากเลยครับ ถั่วนี่
คำเขาต้องใหญ่กว่านั้น
กรอบ
คำเขาต้องใหญ่กว่านั้น
ถั่วนี่ถ้าตามหลักแล้วเขาสิเอิ้นถั่วปี้นะครับ ปีหนึ่งสิมีกินเทื่อหนึ่งปลูกไว้ปีหนึ่งสิสิเป็นหน่วย
เอ้า วันเสาร์ก็จะเห็น
ถั่วปี้
เห็นติ่งนมบ่
นมในตู้เย็นเหรอครับบ่ทันปิ้ง
ออกมาด้วย
บ่ทันได้หมักพร้อม บ่ทันได้หมัก
นมก็สิปิ้ง
เอ้า
มันไปกินขนมปังบ่
เออมากินเบิ่ง เอามาให้เลากินกับขนมปังเด้อ อั่น ประมาณมื้อเช้า
ขนมปังหยัง
นม เลาว่าเลาสิมากินขนมปัง พ่อใหญ่โทน
นมก็กินกับขนมปังใส่กาแฟตั่วแล้วไปปิ้งแนวใด
เอา
นั่น
แล้วเขาซื้อมาปิ้งบ่แม่น
นั่น เอ้าแม่กับลูก
เอารถตู้ไทยอ่ะเอกมากเหรอ
มาก
เอ้า
เดี๋ยวก็เธอจะตามมาแม่นบ่
เดินทาง
เดี๋ยวมาดูกัน
กลับมาแล้ว อีหล่าน้อยเรา
มาผู้เดียว
เบิ่งเงาข้างหลังเอาพี่น้อง
เด็กน้อยบ่ได้มา
มามันเป็นหนา
เด็กน้อยลงรถแล้ว กำลังเดิน เบิ่งเงาในตู้เอา ไป ไปไหว้ศาลมั้งเนาะ
ขี่รถสวนกับกระจาง
เอาสร้างไปพูด
แสดงว่าครับว่าประวันอยู่ผู้ได้อยู่ผู้เดียวนี่ได้โง่ไปศาลอีกเด้นี่ว่าประวันราคาศาลว่าผิด
บ่ก็เห็นว่าสามสาม
นี่กับแบบนี้นี่สุก
น่ะ
ดูไว้ไข่สุกกับไม่สุกมันเป็นยังไง
จักแล้วข้อยกินมา
นี่
ครึ่งหนึ่งแล้ว
ดูความต่าง แบบนี้คือสุก แบบนี้คือยังไม่สุก
เอาไข่อันหนึงมันอาจสิมันมันหลาย
คือเก่าบ่
ข้าวปุ้นซาว เอาเลย <laughs> พระเอก เมื่อเมื่อเมื่อกี้ฟ้าวเกินไปบ่
เนี่ย ตอนนี้คือสุก
ของ ป้านางบ่
เอาไปรถ
สุกมันสิหอม มัน
เอา
แต่ถ้าบ่สุกมันสิมีกลิ่นคาว
กินบักม่วงซุเบิ่งแหน่ กินบักม่วงซุเบิ่งแหน่
เรากินไม่ได้หรอก
<laughs>
ปลาบักพริก
ลองขอชีวิตเด้อ
เอฟ ซี เอาข้าวปุ้นซาวมาให้ อ๋อช่างมาแล้ว ช่างแต่งหน้ามาแล้ว
ในห้องค่ะ แต่งข้างนอกเดี๋ยวยางออกค่ะ
ช่างแต่งหน้า ไปถ่ายเอ็ม
นี่มันอยู่อะไร
วี มาแล้วนะครับผมเนาะ
ต้องถาม
อืม
เซตเอิ้นทางนางเอกน้อยครับทางแต่งหน้าชุดนี้
แซ่บ
ที่เพิ่นแต่งเดินทางได้เองเอกหน่อยเนาะ โอ
ไข่มัน้สุก
นะครับผมเนาะ
แก๊งมาดามครับ
อืม
แก๊งสามมาดาม สามใบเถา
อืม ไข่แบบนี้อะมันมัน นุ่ม
ไหนทำมามันๆหน่อย
ถ้ามีเจ้าก็ได้คลิปเนาะ ข้อยก็เงินคือกันล่ะ
<laughs> เอฟซีว่าถ่ายลงรัวๆเลยบ่าวอีสานกว่าเว้นคลิปเจ้ามื้อนี้ว่าซั่น
ไปเห็นคลิปเจ้า ไปคอมเมนต์ได้ เขาคอมเมนต์มาใส่
เอาลง ลงคลิปว่างัน ที่ลาออกไปวันนึงเด้
ต่อกัน
ถ่ายหลังรถตู้ครับ <laughs> นั่งอยู่กับเจ้าเด้ เนื้อหาจะเป็นยังไงไม่ไม่เป็นไรผมสนับสนุน <laughs>
น่ะเห็นบ่ ว่าเจตาก็ได้ไข่สุก เจ้าได้ไข่ดิบเจ้าไปกิน
บ่ตัวเขาเจ้าแกะไปแล้วตัวนี้นะ มีคนแกะไปที่แรกแล้ว
ไข่สุกมันจะแน่นมันจะแข็งมันจะมัน
อิ่มแล้วติเดี๋ยวนี้ กิน นี่โซ่เนี้ย บกม่วงนี่แหม อั่น ประกาศฮอดพ่อกรรชัยเด้อครับ ลูกศิษย์ใส่เสื้อท่าแล้ว มื้อนี้อาจารย์บ่เข้ามาลูกศิษย์รู้สึกเสียใจมากเลยว่าซั้น
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อออกแล้ว
สิได้ไปเปลี่ยนเสื้อออกแล้วว่าซั้น อุตส่าห์ใส่เสื้อรอต้อนรับ
ตาใส่เสือถา
โอ้ยคุณคุณมาคอยว่า
<laughs>
อันนี้คืออะไร
ข้าว
เออดีเขาร่อนเนี่ยใช่
ครับผมเนาะฝากฮอดพ่อพ่อกรรชัยแหน่
เอาอันนี้อย่าง
ลูกศิษย์ยังรออยู่ขนมแม่น้อย
แม่ลูกเพจ
ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
อ่าอย่ากัดเด้
เป็นประกันเหรอวะ
กัดอยู่ให้